รับให้ได้ละกัน
ปกติก็หอมหัว
นั่น
ไม่เคย
เออ
ไม่เคย
อืม
ปฏิเสธเลย
ปฏิเสธเลย
ปฏิเสธได้เลย
เอาดื้อๆอย่างเงี้ยแหละ
ถ้ารู้สึกว่าอยากโกหกก็เอาเลย
พร้อมยังพร้อมยังกับคำถามแรกเราจะแบบไปกันแบบ
พร้อม พร้อม
soft ๆวันนี้เราจะมาแบบสาย soft
อืม
เพราะเราเป็นคนแบบนุ่มนวลอยู่ <laughs> เราเป็นคนหวานๆกันอยู่แล้ว
เออ อืมอ่ะ
คำถามแรกก็คือ
มา
อยากรู้ชีวิตควีนอุ้ม part ตอนอยู่เพชรบุรี
ตอนอยู่เพชรบุรีเหรอตอนอยู่เพชรบุรีคือ เป็นคนแบบพื้นๆอะบ้านๆชีวิตแบบ ราบนิ่งเป็นหน้ากลองอะเพราะว่า
หน้ากลอง
คุณทุเรียนเขาห่วง หนึ่งคุณทุเรียนห่วงไม่ค่อยได้มีเพื่อนเยอะเท่าไหร่เราจะเป็นเด็กเรียนตั้งแต่เด็กๆก็คือไม่ได้ดื้อไม่ได้มีปัญหาชีวิตหรือแบบไปโหวกเวกโวยวายอะไรที่ไหนจะเป็นเด็กที่ชอบวาดรูประบายสีเก็บตัวคือถ้ามองตรงๆหรือพูดตรงๆมันจะเหมือนเด็กที่เป็น
อืม
introvert ตั้งแต่เด็กๆอะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ๆก็คืออายุห่างกันเยอะ พอมันห่างกันเยอะปุ๊บเราโดดอะแล้วเราเลยต้องอยู่คนเดียว
คือ อืม จริงๆแล้วเราอยากออกไปเล่นกับเพื่อนป้าหรือว่าเราไม่อยาก หรือเราอยากแต่แม่ไม่ให้ออก
คือมันก็เป็นทั้งคู่อ่ะมันเคยมีช่วงที่เราอยากออกเหมือนกันแต่แม่ไม่ให้ออกก็เลยทำใจว่าเออถ้างั้นกูไม่ออกก็ได้เออก็อยู่แบบนี้มันก็มีความสุขดี
อืม ออกไม่ได้ อ
แล้วก็แบบ
ื
ไม่ได้เป็นคนที่แบบ
ม
ที่บอกว่าไม่มียุคมืดอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ปะคือแม่ไม่ให้แต่งตัวหรือทำอะไรที่มันเป็นตามยุคตามสมัยในตอนที่เราค่อยๆโตอ่ะ
อืม เราไม่เคยซอยผมทรงไอ้นี้เลยทรงเห็ด
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีซอยผมทรงเห็ดตัดนกหัวจุกใส่ big eye ใส่ big eye ใส่กางเกงขาเดฟไม่มี
ไม่เคยใส่ ต้องขอบคุณยายทุเรียนนะ
เออพอโตมารู้สึกขอบคุณมากที่แบบเออว่ะเราเลยไม่มีภาพนั้นติดมาหรือว่าจะเป็นกางเกงแบบ Girls' Gen อะที่เขาจะใส่ขาเดฟสีสีกันอะอะไรเงี้ย แต่นี่ไม่มีไงนี่ไม่มีเลย
มันเป็นอะไรที่มันตาบาปในชีวิตเลยนะเว้ยการที่เราแบบทำอะไรตามเทรนด์อะ
เออ
ในวันนั้นอะมันกลายเป็นเรื่องน่าอับอายในวันเนี้ย
เออแต่นี่ไม่มีไงไม่มีเลยจริงๆไม่มีจริงๆคือเสื้อผ้าจะใส่แต่แบบ พื้นๆเสื้อยืดกางเกงห้าส่วนอ่ะสามส่วนอะไรก็ว่าไปขาสั้นไม่มีตัดทิ้งไปได้เลย
แล้วอย่างงี้ต้องมีวีรกรรมปะมันต้องมีบ้างดิ
อืม
คือวีรกรรมที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือสุดๆแล้วตอนมัธยมก็ได้
ตอนมัธยมเหรอ ตอนมัธยมก็ยังถือว่าเป็นเด็กดีอยู่นะมันจะมีช่วงที่เราอยู่มัธยมปลายมากกว่าแล้วเราอยู่กับแบบเพื่อนเยอะๆอ่ะ นี่อยู่ห้องสุดท้าย
อืม
อยู่ห้องสุดท้ายคือจะมีผู้หญิงน้อยแต่จะมีเพื่อนผู้ชายเยอะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาเป็นครูที่เขามาสอนเป็นโรงเรียนคริสต์ไง
อืม เขาเป็นครู
เออเขาเป็นครู <laughs> ที่เป็นเราอยู่โรงเรียนคริสต์แล้ว
คือเปิดมาแบบมันคิดไปทางอื่นแล้วอะเขาเป็นครู
ฮะ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นฟังก่อนแล้วทีเนี้ยมันเหมือนว่าคือเขาจะต้องมาสอนเกี่ยวกับวิชา เกี่ยวกับศาสนา
พละอ๋อศาสนา
แหมนี่ตีมาภาระอะไรวะ
พยง
แม่งๆละเออแล้วทีเนี้ยคือพอในห้องอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เหมือนแม่งมันดื้ออะ ดื้อก็แบบ
อืม
แซวครูเอ้ยมาสอนทำไมเด็กเด็กขี้เกียจอ่ะ
เออ
เหมือนแบบพอมีคนเปิดใส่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 ครูลาออก
เราเป็นแบบ ลาออกเลย
อืม
จริงเหรอ
จริง
ทำไมครูใจเสาะจัง
นั่น
เอ้ย แต่มันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีเออ
เออเราก็เป็นเด็กไม่ดีซึ่งอันนี้ไม่ดีนะทุกคนจะบอกไว้ให้เออไม่ควรจะทำ
แซวเขาลาออกเลย
เออก็แบบดื้ออะ
เคยโดนแม่ตีแบบหนักสุดในชีวิตเรื่องอะไรเอางี้ดีกว่า ทำไม
เรื่องปัญญาอ่อนมาก
ทำไมอ่ะ
คือมันจะมีช่วงที่มปลาย ช่วงนั้นคุณทุเรียนเขาน่าจะเป็นวัยทองฉ่ำอยู่
แม่คะเคยเป็น
อืมแล้วที่บ้านอ่ะมันเป็นไร่ที่บ้านนี่เป็นบ้านไร่ใช่ไหมแล้วหลังบ้านที่เป็นส่วนของไร่กับหน้าบ้านอะมันอยู่ห่างกันมาก
อืม
เวลาที่แม่ตะโกนเรียกจากในไร่อ่ะเราต้องตะโกนไปก่อนจ้า
อืม
ดังๆให้เขารู้ว่าเราได้ยินแล้วนะเออเพื่อเป็นการตอบรับ
อืม อืม
คำขอของเขาเสร็จแล้วเราก็จ้าไปปกติเสร็จแล้วเราก็จะต้องวิ่งวิ่งตามไป
อืม เออ
หลังบ้านให้เขาเห็นตัวสรุปเขาโดนมาพร้อมไม้เลย
ตีเลยเหรอ
คุณเสียงทำไมป้าบป้าบป้าบ ลงไปกองเลยอะ <laughs> ดูอยู่
คือหาว่าขึ้นเสียง
เออ วันนั้นเป็นวันที่รู้สึกว่าหนักที่สุดในชีวิตเพราะโดนซัดอยู่หน้าบ้านเลยอะโดนตีหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านติดถนน
อายคนเลย
เออไม่ก็มีผ่านมาบ้างคนที่เขาขี่ผ่านแต่บ้านไม่ได้แบบอยู่ในเมืองขนาดนั้นไงแต่มันอายตรงที่
เป็นวีรกรรมแบบ
เขาอะดันตีไม่ได้ step ตามเดิมถ้ามันอยู่ตามที่เหนือเข่าขึ้นมาถึงตูดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรามันไม่มีใครเห็นไงแต่เขาตีผิด
อันนี้คือ ตีท่อนล่าง
เขา ตีท่อนล่างแล้วเราก็เอาตังค์เก็บของเราอะไปซื้อกระโปรงใหม่อาย
อายรอยแผล
เองไม่อายหรอโตแล้ว
แม่ค่ะ แม่ค่าตีตรงนี้ตลอดแล้วแม่ค่าบอกว่าอะไรรู้ว่าเวลาตีอะ
เออ
ถอดทั้งกางเกงและกางเกงในออกแล้วตีแบบเนื้อกับไม้เน้นๆปั๊บแล้วเอาไม้หวายอะไปแช่น้ำเอาไว้ในห้องน้ำเพื่อรอวันที่เราทำผิดอะ
เออ เองก็ twerk ใส่เลยดิ เออ
แล้ววันนั้นแหละเขาจะง้างแบบสุดแรงแขนเขาเลยแบบ
เออ เฮ้ยมันเจ็บเนาะ <laughs> รู้ไหมคะว่ามันเจ็บ
เออแต่โตมาตูดก็ไม่ลายนะ
เออ
แสดงว่ายังไม่หนักหนาเท่าไหร่
เออต้องโดนแม่อยู่
อันนี้
ต้องโดนแม่นี่
อันนี้เป็นวีรกรรมแบบไม่
ซอฟซอ
ซอฟต์มาก
คือ อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยได้เป็นมีปากมีเสียงอะไรกับที่บ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้ไงถ้าเราแค่มันเรื่องไม่ใหญ่เรายังโดนตีแล้วเรื่องใหญ่เราจะขนาดไหนนึกออกปะ
เราก็เลยไม่กล้าเลย
อืมก็เออก็ตามนั้นก็ปล่อยจอยไป
แล้วมันมีช่วงไหนที่เราคิดว่าเราออกนอกกรอบ
อืม เออเคยเคยออกนอกกรอบบ้างไหม
ที่เรากล้าตัดสินใจออกนอกกรอบ
ออกนอกกรอบเหรอ ก็น่าจะจบม.6 มั้งจบม.6 ก็คือแบบซัดเหล้าเลย
กินเหล้า
อืม
ตอนม .6
เอาเลย
เอาเลย
แล้วเราสักตอนไหนแม่ว่าปะ
อ๋อ <laughs> อยากรู้เอ๊ะทำกันบ้านทำกันบ้าน
<laughs> แหมอันนี้อยากรู้ส่วนตัว
คือตอนนั้นเป็นตอนที่หลังมง เป็น top 5 2017 ตอนนั้นคุณณวัฒน์เขาก็ไม่ตอนนั้นวงการนางงามเขายังไม่เปิดให้การสักเท่าไหร่
อืม
นี่อยากสักอยู่แล้วเป็นคนที่ถือคติว่าคนเราเกิดมาครั้งเดียวต้องลองได้ทำอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วเว้ยเราก็แบบอยากสักอยากสักแต่ก็เรายังทำงานอยู่นี่ว่าแล
อืม้
วถ้าปิดมันจะด่างปะวะหรืออะไรเงี้ยแล้วทีนี้เห็นเด้งแจ้งเขาเรียกว่าอะไรนะโปรโมทอะใน Facebook ขึ้นมาว่าสักนีออน
อืม มีร้านสัก
มันจะเห็นเฉพาะว่าเอาแบบ
อ๋อ ตอนเอาแสงส่องก็คือไม่มีใครเห็นเลยนั่นแหละ
ใช่แสง black light แล้วมันจะเห็นใช่ปะไปสักเลยจองไปเบิ้ม 8,000 จำได้ไปเลยนอนสักสักสักเสร็จแล้ว
เออ
โอ้โหซื้อเสื้อแต่แบบเว้าหลังเต็มที่ออกเที่ยวแต่ออกเที่ยวฉ่ำเลยกะว่าแบบ
แต่ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
ตอนนี้หายไปแล้วมั้ง
แล้วฟังต่อแล้วพอหลังจากนั้น ผ่านไปได้ยังไม่ถึงวันอ่ะก็คืออะไรต่อรู้ปะจองคิวอันใหม่เพราะรู้สึกว่ามันเจ็บแล้วมันต้องเห็น
ไม่ทำไมรู้ป่ะ
ไม่แล้วอันเก่าแล้วแม่เห็นปะ
จะไปเห็นได้เอ้าเห็นเหรอ
เขาเห็น ตั้งแต่อันแรกไออันนีออนอ่ะที่ เพราะว่าแบบเหมือนเขาเอาไปแฟนคลับอ่ะเหมือนคนก็แชร์ก็อันนี้ของอุ้มนะแล้วก็คงจะมีคนไปบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไปสักทำไมไม่ดีหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเฮ้ย
อืมอืม
ดีเนี่ยมีชื่อแม่อยู่นั่นนะประมาณตรงนี้มั้ง
ค่ะของนี้อะไรรู้ป่ะมีอันนึงมีชื่อแม่อยู่ตรงนี้
เฮ้
แต่ไม่ได้เป็นชื่อแม่โดดๆนะเป็นเขียนเป็นประโยคปุ๊บพอกูสักปั๊บแม่เปลี่ยนชื่อเลย
ย ออกหวาน <laughs> ชื่อจริงเหรอ
เมื่อก่อนเขาชื่อรัชนีพรเนี่ยพอไปสักมาปุ๊บเขาเปลี่ยนเลยเป็นระมิดา
คุณนายรามิดานะ
<laughs> ทำไปเพื่ออะไรวะ
นั่นแหละแล้วมันก็มีมาต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆคนสักเขาจะรู้กัน
ใช่คืออันแรกแล้วมันจะรู้สึกกล้าๆกลัวๆพอมันเปิดไปแล้วอะทีเนี้ยมันจะมาง่าย
มันจะมาอีก มันยังไม่ทันเสร็จอะความเจ็บยังไม่หายไปในหัวมันจะคิดอันต่อไปแล้วจะเอาอะไรดีวะตรงไหนดี
อืม อืม
ส่องกระจกละ
สักพักหนึ่งขึ้นคอพร้อมคำถามต่อไปยังอันนี้พี่นุชาเป็นคนคิด
ตึงตึงตึง ประมาณเนี่ย นะฮะ
พี่นุชาออกแนวอยากรู้
เขาอยากรู้อะไรเนี่ย
คำถามต่อไปเขาถามว่าช่วงนี้มีคนมาจีบเยอะไหม
ปากเยิ้ม อันนี้พี่นุชาถาม
อ้าว
เธอถามเองเนาะโยนเลย
โยน แล้วแต่ อะตอบ
มีคนมาจีบเยอะไหมมันก็มีมาเรื่อยๆ
อะไร
<laughs> มันก็มีมาเรื่อยๆมันก็มีของแบบมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะคนเข้ามาถูกปะล่ะ
อืม
ตกเกลือ
ไม่ได้กล่อมเกลื่อน
เอ้า
ก็เป็นเรื่องปกติของคนสวย
ก็มีคนก็ เอ
เอ๊ะเอ้ย
อ เราก็ไม่รู้ว่าแบบเรามันอาจจะแบบไม่ได้สวยมากหรืออะไรแต่เราก็ถือเป็นคนสวยคนหนึ่งเหมือนกัน ถือว่าสวยมากอะ
เคยคุยมากสุดกี่คนในชีวิตตั้งแต่เคยทำมาแบบเราจำได้เลยว่าช่วงชีวิตเนี้ยโอ้โหคุยเยอะมากเป็นตัวเลขที่เราจำได้เลยว่ามันเยอะสุดช่วงที่เราฮอตสุด
เยอะสุดเหรอ 7-8 คนได้มั้ง
อื
อืม
ม
ก็คนสวย
อืม
อืม
จำได้ว่าดูหนังเรื่องเดียวกันอะ
<laughs> หลายรอบ
สี่ห้ารอบอะเออ
มันต้องมีจังหวะนี้จริงๆนะชีวิตคนอะ
แล้วแบบเราก็ต้องแบบหุยสนุก
แอปเลย
แอปแอปเลย
แต่มันจะมีช่วงชีวิตที่คุยเยอะจริงๆนะทุกคนอะ
อืม
เราเคยชนกันไหม
ถามใครเนี่ย
เอา
ถามอุ้ม <laughs> แล้วมามองหน้านี่
เคยชนยังไงอ่ะแบบว่าโป๊ะ
รถไฟชนกันโปะ
คุยเยอะแล้วแบบสลับไม่ทัน
เคยแบบเรียกผิดเลยแหละ อืม
แล้วเขาทำไง อ่ะเราทำไงดีวะ
เราเหรอไม่เราไหลไปเลยเราเอ้ยฮะเปลี่ยนเรื่องอะไรไป
อืม อุ๊บ
ไม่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 มีอุ๊บแล้วก็ <laughs> เออใช่แล้วก็เออใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยไปเลยอ่ะ
ก็ถูกต้องแล้ว
เออมันก็ถูกต้องมันเป็นการเอาตัวรอด ประมาณนั้นน้องอยากรู้อะไร